แกงเห็ดใส่เห็ดนะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนางฟ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องยามเที่ยงเที่ยงพบพ้อกันที่เก่าพี่น้อง ช่องบ่าวภูไทพี่น้องมื้อนี้แกงหน่อไม้ สดร้อนๆพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็ได้หน่อยนึง อันนี้เห็ด นางฟ้าพี่น้อง อ่านไปก่อนมันจะฮ้อนพี่น้องเอ้ย กำลังตำข้าวเบื่อแล้ว
ปลาแดกก็บ่ต้องกรองใส่เลยโลด
โอ้ปลาแดก หนึ่งช้อน สามช้อนพอดี มาแกงกระตัวพี่น้องแกงกระตัวว่าแต่แกงลาย
บ่แม่นว่าแกงลายดอกมันบ่มีพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้บ่มี
หน่อไม้สองสามแหนงพอได้แกงซื้อเห็ดมาใส่เห็ดก็บ่ใส่หลายอีกต้องสิเป็นแกงเห็ด
มันหมดยาม หน่อไม้ออกแล้วพี่น้องมันแดดเนาะมันฝนบ่ตกจักเทื่อ แห้งแล้งก็เนาะอยู่บ้านเฮาเนาะ มันต้องสีดน้ำใส่ ใส่กับไผ่จึงสิได้กินเนาะ
สิไปสีดนะเนี่ย
ก่อนนะพี่น้อง มีแต่มาแกงมันละไว้ติ ต้มจืดแล้วมาแกงโลด
ลายกูบ่จัก
บ่หลายดอก เอาไว้ใส่ถุงได้บ่
บ่ได้แล้ว
ใส่มาโลด
ถ้าบ่เฮ็ดตากแห้ง
ยังตากแห้งข้าวเบื่อ
ตากแห้งข้าวเบื่อไว้
โอ้เขียวทมเลยพี่น้องว้าวโต บ่อย่านั่งหลาย
ข่อยลืมค่ะวันน้ำใหม่ข่อยนึ่งข่อยเลยเก็บอย่านะมาบอกหลายๆ
ยามันจังออกสีเขียวๆยังเป็นตาแซ่บ
เขียวลำพี่น้องเอ้ย
แต่แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย พอดีแซ่บถ้วยหนึ่งประมาณถ้วยน้อยหนึ่ง
บ่มีบ่จ้ะ
ยัง
บ่มีแป้งนัวบ่จ้ะ
แม่นอยู่แม่นบ่มีแบบนี้เด้แป้งนัว บ่ต้องใส่บ่ต้องกินดอกพี่น้อง
บ่มีก็บ่ต้องใส่นะพี่น้อง พอดีเททุลงถ้วยเดียวพอดีโลดสิ
บ่จั่วเนาะ
ป๊าดเขียวเลย
เขียวแหละ พี่น้องสีสันเขียวลีโล ใบยะนางลาย หน่อไม้บ่หลายพอดีแซ่บแล้ว สมเนื้อสมน้ำสมเนื้อพี่น้องเนาะแต่คอเอาพี่น้อง แกงนี้เฮาก็หมดละ เหลือเท่านี้แหละพี่น้องแป้งนัวนะ
ได้กินอยู่
โอ้ย
เพราะประหยัดได้พี่น้องบ่ใส่หลาย
หมดเท่านี้แล้วเนาะ
มาตัวนี้
แป้งนัวก็หมดแล้ว
โอ้
ร้านค้านะมีอยู่ดอก เบิดร้านค้านะพี่น้อง
น้ำตาลใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง
อันน้ำติ
น้อยนึง แทนเป็นนัวเป็นนัวบ่มี
แทนแป้งนัวน้ำตาลใส่เนาะพี่น้องจังแซ่บแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องตอนเที่ยงเที่ยงเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนางฟ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้อง
มาไม่ตั้งนี่ตั้งสิ
แซ่บๆ เตียงนั่นเลยตั้งนะ แล้วก็เตียงก็หันได้สิเป็นหยังหัน
บ่ได้ค้ำเลย
คอยที่นั่งบ่ได้นั่งกับพาเพิ่นก็ได้
นี่เป็นยังไง
นั่งกับพาเพิ่น
บ่คือบ่ตั้งกับพี่แหลกอยู่
หายพี่น้อง
หายเลยแหละ จนกินได้นี่สิมาบอกตั้งหันตั้งนี่เนาะพี่น้อง
นั่ง บ่เห็นมันเป็นแจ้งๆมั่วๆบ่เข้ากับบรรยากาศแล้วมันมั่วโพด มันจะตั้งไปทางจังบ่มั่ว เสียงสะท้อนพี่น้อง บ่เห็นอิหยัง
แม่เป่าแล้วแม่เป่าแล้ว
บ่เห็นเงาอิหยัง
เอาข้าวใส่น้ำติค่ะ
กิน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  กินแล้วนะ เสียงง่วงมันใส่ลงมา
อย่าไป
อ๋อมา
อย่าไปฮะอย่าไปอีกก่อน
นี่ก็ช่วงเล็กลูกชายพี่น้อง
อย่าไปลูกอย่าไปแม่นั่งนะแม่
สวัสดีพี่น้องกินข้าว
อย่าไปอีก
เที่ยงแล้วกันเลยพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้สดร้อนๆพี่น้อง ร้อนๆจนร้อนอันนี้เด้อากาศก็ร้อนอุณหภูมิจักเท่าใดมื้อ
อะไรก็ย่าสบายดีพี่น้องตั้งเห็นบ่เห็นดอกก็ย่าดอก
เหมือนจะเป็นลังชะแงกไปนะ พี่น้องลูกชาย
สิว่า
อุ้ยผัก เห็นอยู่บ่เห็นเนาะ เห็นนี่กัน
มันจะกลมแล้วดิลูกลุกขึ้นมา หน้าปาก
แกงหน่อไม้
ข้าวกินแต่แกงไม่กินแต่ไข่นี่แหละลูกชายกันเลย อย่ากลมไปก่อน มันมาข้างเขาแล้ว ตีหัวจะละ
เอามาขังนะมาพี่น้อง มันจะเข้ากันพี่น้องมันจบกัน มันบ่เข้ากัน ทำกินเนาะทำไมกัน ทำบ่อิ่มบ่ร้าย
มาเลยได้จ้ะ
บ่มี
น้ำอยู่ดีตีรถเลย แซ่บทุกแกง มันอร่อยมันแซ่บ
ฮ้อนแล้ว ผมใหม่ๆเนาะฮ้อนคักเลย กินลำบากเลย
บอกเลยว่าอยากสดฮ้อนๆบัดยามฮ้อนเขาว่าลำบากจะเอาจังไดกันแน่
บ่ฮ้อนพี่น้อง
ว่าเลยพี่น้องว่าเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้สดฮ้อนๆฮ้อนเขากินลำบากอีกเลย เขาเสื้อตู้เย็นต้องมากินแล้วค่ะ
มันคุณภาพ มันรสมันนะพี่น้องรสมันบ่แซ่บนะ เอาตู้เย็นยังยากเอาตู้เย็นบ่อยากแซ่บ เป็นหยัง
สดฮ้อนๆแม่นควบนี้พี่น้อง
มันคักบ่
ฝนบ่ตกจ้าเถื่อพี่น้อง แต่เกี่ยวเขาแล้ว เริ่มไปเรื่อยใหม่
แล้วฝนตก หน่อไม้สินั่งขาวเนาะแต่หวย
ตอนนี้หอดน้ำแล้วล้างสงกรานต์พุ่น
อีก2 เดือน ก็จะกินแล้ว เดือน 6
มาหากระทู้เนี่ยหาพี่น้องในที่ลูกหาปลาลุงในที่ลูก ไป
ลืมข้าวบ่
ติดโทรศัพท์แบบนี้
จ้องเลยโทรศัพท์
ตาใต้สิ ตาสิบอดไปแล้ว
กินส้มก็ กินไปได้บ้าง กินเป็นได้บ้าง
ยัดเข้าปากเขาก็ยำเลยแล้ว กินไม่ได้พี่น้องอ่ะ
ถ้าจะกินแบบรูดหรือแบบบ่รูดเอา
แซ่บเลยแกงหน่อไม้น้อยเดียวนี่แซ่บเลย
มันก็เอิ้นว่าหยัง มันพอเครื่อง มันพอหน่อยเดียว เอาแกงร้ายมันบ่พอ ปรุงบ่ได้ ทำแป้งนัวใส่ซองซ้อนนะพี่น้องบ่แซ่บเด้
ปัตมาแต่ไทยกินหน่อไม้สองเทื่อนี่เลยพี่น้อง
มันได้แซ่บแห้ง
มากินหรอกละใส่ในแม่เอาไว้ได้ซับนี่ตอนบุกินข้าว อ่ะกินตากินอ่ะปัก กินลูกกิน กินข้าวตามกันไปเนาะ
บ่ใหญ่เนาะ เพิ่นมากินข้าว
ง่ายคือเก่าแหละกินอย่างอื่น
ใหญ่ก็บ่คือข้าวเด้อพี่น้อง มาตะ ห่อนวาบเลย ตาแตกละห่อนแห้งนี้ มันละ มันนึ่งบ่ มันเลยบอกอย่างไรห้อง
ไม่นึง ไก่เลยป่ะ
ที่เขาจะเอามากินกับแกงไม้ ปรุงกินกับแกงไม้ เป็นไง
ห้ากระป๋อง
มันแซ่บมันหอด
แซ่บแน่นอนอยู่แล้วพี่น้อง
พอดีบ่เผ็ดเนาะ
เขาเจ้านี่ก็มีแต่ผักคะเนาะ
มาใส่ เขามีผักคะที่มาจาก มือใครบอก เอาค่ะ มาเมื่อเช้าแล้วมื้อแลงเอา
มาแล้วดอกมือเบิดอ่ะ
บ่หมด นั่นคือเก่าอยู่
คือเขาเอามันเพิ่น ก่อนไม่เข้าหรอ มันเป็นผู้เก่าสิบางอย่างนี่ ที่เขาผสมกินสองคนพี่น้อง
ที่เขาใหญ่แต่เขาบ่หลายคือเก่าเลยล่ะพี่น้อง
ทีหนึ่งยังสองคนกับพี่น้องว่า
เขาไม่เรียก ติดใหญ่ใช่
หนึ่งเต็มติ๊บสามมื้อสิหมด
เป็นข้าวเย็นจ้ะ
อย่าก้มได้ นอนลงเบิ่งขนมนะ นอนเบิ่ง เห็ดกำลังดอกงามๆ นี่จ้ะ
ไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดีอยู่ดีแม่ง สายข่อย ทุญาทุญาทุญา
หยกสดแท้ฮะ
โอ้